สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดู พื้นที่สวนผสมนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำเอาไว้ใช้หน้าแล้งนะครับตรงโน้นนะครับก็จะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มอัตโนมัติที่เราต่อระบบน้ำขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในสวนเรามีอะไรบ้าง ตามไปเลยครับ ตรงนี้ริมขอบสระตรงนี้เราก็จะมีกล้วย มีต้นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจ มีต้นสักมียางนา มีพะยุง นะครับแล้วก็มีประดู่มีมะค่านะครับ หลายอย่าง ปลูกไว้ริมสระ ขอบสระ อันนี้ก็จะเป็น ไผ่กิมซุง นี่หน่อนี้ได้เอาไว้มันปีนละมันบินละ กิมซุงปลูกไว้กิน พื้นที่ จะมีมะขามปลูกเป็นแนว โน้นนะครับเว้นระยะห่าง จัดระบบ มีไผ่มีมะขาม มะยงชิด มีลิ้นจี่ เงาะ มีกระท้อนครับกระท้อน ดูบรรยากาศจะได้สบายตาช่วงเย็นๆ อันนี้จะเป็น สะเดามันทวาย มีลำไย มีขนุนมีมะม่วง อินทผลัม ส้มโอมีกล้วยปลูกแซมไว้ มะยงชิด เราเป็นสวนผสมนะครับมี หลากหลายอย่างนะครับส่วนโซนตรงนี้เป็นต้นไปนี่ก็จะเป็นปลูกแซมนะครับก็จะมี หลักๆเราเลยก็คือ นี่ครับผักหวานป่าครับ หวานป่าก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นชะอม พืชพี่เลี้ยงหลัก ตรงนี้ มะกรูดลูกสวย พันธุ์มาจากกาฬสินธุ์ สายพันธุ์มาจากกาฬสินธุ์ แซมก็มี ทุเรียนก็มี มีทุเรียน มังคุดมะไฟ ปลูกทุกอย่างครับมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมปลูกหมดครับยกเว้นชโยหูหิ้วไม่ได้ปลูก กำลังงาม หวานป่า อนาคตน่าจะเป็นรายได้หลักของครอบครัวเลย โอ้ย กินไม่ไหวแล้วครับเนี่ยเยอะ เยอะมากเลย ปล่อยให้เขาดอกแล้วนี่กระเจียวอะ ออกดอกเต็ม โซนนี้ผักหวานป่าต้นใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ ต้นใหญ่มากเลยโน่ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่ผักหวานป่า นี่เป็นมันเบอรี่ครับมันเบอรี่ มอนใบมอนใบมอน กำลังงามผักหวานป่า ปีหน้าก็เก็บขายได้แล้วเนี่ย ผักติ้วเราก็มีนะเนี่ยผักติ้ว ผักติ้วไว้กินกับลาบเอารสออกเปรี้ยวๆเนี่ย โอ้เดินเหนื่อยอยู่กว่าจะมาถึงบ้านโอ้ตัวบ้านเรา จะมี อย่าง มาเลยลูก ตามพ่อมาไงลูกอะ ถึงบ้านแล้ว มีพริก สับปะรดเราก็มี มาถึงบ้านแล้วครับ โซนบ้านเรามะนาว ไปโอเคนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ กลับจากที่ทำงานก็พามาชมบรรยากาศ ยามเย็นหลังบ้าน ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ